อ่าเพื่อนๆดูสิครับ
Lông đâu rồi?
อ่าเพื่อนๆดูนี่ครับโอ้โหเรือเต็มเลยนะเนี่ยเขา นะเรือเรือเรือ นะ คลองไม่เห็นคลองแล้วครับเห็นแต่เรือ น้ำไม่เห็นนะ <laughs> โอ้แสดงว่าการท่องเที่ยวเขาดีมากเลยนะครับนี่ฮะดูนี่ฮะ
Boat how many person?
เรียกว่า
Bao nhiêu một thì mấy người vậy? Dạ.
คนมาเที่ยวเยอะ จริงๆครับบอกเลยครับแล้วก็
Four person please. Dạ dạ. Yes yes sir.
Five
Four four only. All right. Please go get.
อ่า
Ra Cồn Phụng nha chị. Đò Cồn Phụng á, bến tàu Cồn Phụng á.
เอง
Dạ dạ dạ. Đâu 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 đâu. Dạ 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 gia đình.
สี่คนมา
Mình là mấy người?
เรานั่ง สี่คนไปคนหนึ่งมาบอกชันชัยมา
Sáu người không được đi hai chiếc anh. Là hai đứa nhỏ.
มา four
Có hai đứa nhỏ này, được rồi.
one two three four
Hai đứa nhỏ không sao đâu, từ từ
เอาเข้าไปญาติเขาไป
Cồn Phụng nha, đò Cồn Phụng nha.
เราสี่คน four
Đúng rồi, hai đứa nhỏ không sao đâu.
สี่คน
เดี๋ยวผมไปไอ้น้องน้องสาว
น้องสาว
น้องสาวผม
สองคนสี่คนไงพวกเราไป
ก็มันเกินนะนี่สองสาม